ช่องเขาลงไปกี่ช่องแล้วกว่าเราจะได้ของเหลือเด่น
ไปดีกว่าไป ร้อน
ส่วนมากรถออกช่องนี้แม่งขายหมดอะ
เนี่ยแตกแล้วอะเนี่ยดูดิ
ไฟหน้าก็ สี่หมื่นสามพัน บาท
อย่าหันหลังให้กล้องดิ
เป็นไงพูดเป็นไง
เออวันนี้
พูดกลับมาเองถึงโดนแล้ว
ไปแล้ว
สองหมื่นบาทรถกูเนี่ยดีๆเนี่ย อันแรกในเอเชีย
กูจะถามอยู่แล้วกูจะถามอยู่แล้ว
อีกแล้วขิง
หกหมื่นห้าพัน บาท
ไอ้เจ้าของช่องไม่ยังใช้ของมือสอง
ไม่พี่ไม่ได้รวยจาก
กูไม่ได้บอกมึงรวยมึงอาจจะโง่
จริงจริงจริงอันนี้จริงจริงของแต่งมันสามแสนแล้วเห็นแค่นี้อ่ะ
เออ
พวกมึงทำอะไรกัน
มึงพูดอะไร
พูดเลย
มึงมีความในใจอะไรมึงบอกมา
รักเฮียเสมอ
นี่ไงเฮียอยู่นี่เฮียอยู่นี่
เดี๋ยวปอมึงถ่ายนิ่งๆนะกูจะได้เซ็นเซอร์ง่ายๆจะได้ไม่โยกเยอะ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันจริงพี่ดินน้องๆอยากเห็นพี่ดินน้องๆยุคใหม่ไม่รู้จักแล้วคนตัดมีคนชมไงคอมเมนต์ชมเยอะว่าเฮ้ยทำไมพี่ตัดดีจังตัดแล้ว
เมื่อก่อนพี่ดินอยู่ไหนพี่ก่อนพี่ดิน
น่าติดตามทำไมตัดแล้วดูดีตัดแล้วแบบเฮ้ยกระชับดูนี่ครับคนตัดแล้วสวัสดีแฟนคลับหน่อย
ทำไมต้องรีบตัดต้องรีบ
เพราะว่าว่าจะสอนตัดต่อ
เออเป็นโค้ชเหรอ
เออ
คำถามมาจากด้านหลังฮะทำไมต้องรีบตัดรีบส่งเพราะอะไรฮะ
จะได้เอาเวลาไปเที่ยวไง
เปล่าเมียให้ไปรดน้ำต้นไม้
มีให้ต้นไม้พี่พี่หมดทรงงั้นเลยครับพี่ แล้วก็บ่นว่าทำไมฟุตน้อยจัง
เออจะได้รู้ไง
ทำไมแล้วแล้วทำไมไม่มาถ่ายเองอะยากถ่ายมางงตัดยากทำไมไม่มาทำเองอะถามก็ไม่เคยว่างทำไมยิ้มยิ้มอะไร
คุยกับเมียอยู่ด้วย
เฮ้ยอะไรไม่ได้คุยกับเมียหน้าจอก็ไม่ใช่เมียหน้าจอเป็นพี่เฮงพิมพ์ว่าพระสุธาฟ้าแวบๆเดี๋ยวก็เจอ พระสุธาฟ้าแวบๆมาเดี๋ยวเจอเลยอ้าวมาไหมอะ
เอ้ามึงให้กูมา
ไม่ไปถ่ายคลิป รายการอื่นแล้ว
เนี่ยขยี้แก้ว
ไอ้อัพทำไมพี่ไม่ถ่ายคลิปรายการอื่นแล้ว ฮะ
เขายืมไปเขายืมไปเฉยๆผมอยากถ่ายเร็วจังเงาแต่ผมว่ามันเขาไม่ว่างไงพิธีกรไม่ว่าง
ใครใครไม่ว่าใครไม่ว่าง
พิธีกร
พิธีกรมาว่าเสมอ
โอ้ยพิธีกรอินดี้
แต่มึงอะตั้งแต่ทำเสร็จจะไม่เคยขับมาเลยขับแต่ ซี อาร์ วี
โอ้โห
เมื่อก่อนพอกูมีรถกูจอดก็เฮ้ยไม่ใช้วะเฮ้ยไม่ใช้เข้าใจยังเพราะมันขับยาก
เข้าใจแล้ว เออ
คือขออนุญาตรีวิวได้ไหมหรือกูต้องก้มกราบหรืออะไร
ได้ครับ อ้าวก้มกราบมาเลย
อ่าได้ได้
ดีมากลูก
ครับขออนุญาตรีวิวรถหน่อยครับ
โอเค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 
ครับ ขออนุญาตรีวิวรถหน่อยครับขออนุญาตรีวิวรถหน่อยครับ
เออ
ช่องเขาลงไปกี่ช่องแล้วกว่าเราจะได้ของเหลือเด่น
ไปดีกว่าไป ร้อน
มึงพูดในความในใจที่มึงบ่นมาตลอดทางในรถนี้มึงพูดความในใจดิ
พูดอะไรกูไม่ได้พูดอะไรเลย
มึง เฮียปอนั่งอยู่นี่เดี๋ยวเซ็นเซอร์หน้าเฮียปออยู่ไม่ห่วง
รักเฮียเสมอเออแค่นั้นเองเออเออเออ
อ่าอ่ารักเฮียอ่าถ่ายถ่ายทำทำสัญลักษณ์มือรักเฮียดิทำมือ
รักรักเฮียเสมอ
นี่ไงเฮียอยู่นี่เฮียอยู่นี่
จริงจริงจริงเดี๋ยวโดนตบ
ไปไกลๆไป
ไปไปไป
แสดงความรักมึงอย่าทำอย่างนี้ เป็นการรีวิวรถที่คนเยอะเฮ้ยพี่ดินมาด้วยก็ได้คนละคำถามรถรถกระแสดีพี่ดิน
แต่ตอนเนี้ย
ขายป่ะขายป่ะ
ขายดิ
ขายป่ะคำคำถามแรกขายเปล่า
อ่า
ขาย
ส่วนมากรถออกช่องนี้ไม่ขายหมดอ่ะ มันเป็นการตลาดประเภทนึง
<laughs> เนี่ยพี่รู้อ่ะ พี่รู้
พี่ดินชอบป่ะพี่ดินชอบป่ะ
เคยชอบเคยชอบตอนออกเคยชอบแต่ว่าไม่ชอบละ
ทำไมอ่ะ
ชอบรถสูงๆไม่ชอบรถเตี้ย
เพราะว่า
แก่แล้ว
ขับเหนื่อย
ลิ้นเนี่ยพี่ดินเขาบอกว่าเหยียบได้เลยนะไม่มีหัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจจะเหยียบได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยงัดออก
อะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เออ ไม่นะเฮียดูดิดูช่องไฟดิแม่งห่างอะ
เฮ้ยแตกแล้วอ่ะเนี่ย ดูดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำเดี๋ยวค่อยไปทำ
รีวิวข้างนอกให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยผมก็ไม่รู้พี่ดินก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้อ่ามันมีอะไรบ้าง
อ่า รถเนี่ยมันก็เป็นคอนเซ็ปต์ก็จะเป็น เจ เอส Racing
อ่า
ที่ที่ผมทำมานะเออก็เป็นถ้า
อืม
เจ เอส มันก็จะมีเนี่ยเป็นไฟหน้า
นี่ไฟหน้าของอะไร
เป็นของ เจ เอส ครับ
แล้วมันต่างจากไฟหน้าเดิมไงอ่ะ
ลุงไอ้ตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันแล้วก็ไอ้เนี่ยเนี่ยลูกไฟจะไม่เหมือนกันคู่หนึ่งไฟหน้าก็ สี่หมื่นสามพัน บาทของเดิมประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
แอล อี ดี หมดเลย
อ๋อแอล อี ดีแอล
ใช่ใช่ใช่
อี ดี แอล อีดี แอล อี ดี กระจังหน้าของอะไร
ของ เจ เอส เหมือนกันครับ
อย่าหันหลังให้กล้องดิ
อ่าฮะ <laughs> เป็นไงพูดเป็นไง
เออ
พูดกลับมาเองมึงโดนแล้ว
กระจังหน้าของ เจ เอสทำไมมันเหมือน
ใช่เลย
ที ซี อาร์
ก็ผมว่าน่าจะเป็นแบบ inspire เดียวกันกับ ซี อาร์ แหละ
ลิ้นหน้าที่ใครคิด
ลิ้นหน้าเนี่ยผมก็คิดมาแล้วก็ให้กาลาดยูนิคเป็นคนปั้น
รถคุณคือ เอฟ เค อะไรอ่ะ
คือบ้านเราคือ เอฟ เค สี่
จำไว้นะบ้านเราที่เขาขายรหัสรถเขาเรียกว่า เอฟ เคสี่
เอฟ เคสี่
แล้วคันนี้จะทำเป็น
เป็นเป็น F เอฟ เค เจ็ด
เอฟ เค เจ็ด มันจะต่างกับ เอฟ เค สี่ ไงเอาเอา
ก็จะเป็นแบบสเกิร์ตข้างอย่างเงี้ยครับ
สเกิร์ตข้างบ้านเราไม่มี
ใช่ บ้านเราไม่มีแต่ว่าจะบอกว่าตัว minor บ้านเรามันมีแล้ว
มี อ่า
อ่าฮะแต่ผมมาทำเป็นตัว เอฟ เค เจ็ด ก่อนที่ minor มันจะเข้ามาให้ change ไง
อวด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 
เอาวดนิดนึงนิดนึงเฮ้ยนิดนึงต้องมีมั่ง
อ่ะยางอะไร
ถุงยางไม่ไหลมันก็จะไม่มี
ถุงยาถุง
<laughs> หลุมยางอะไร
ถุงยางสุมหลุม
อ่า
จะถุงยางเฮียอะไร
ถุงยางอะไร ตัวเนี้ยตัวก่อน minor change อ่ะมันจะมียางอะไหล่อยู่ใช่ไหมครับท่อมันจะออกด้านข้าง แต่ถ้าเกิดคุณจะทำเป็น เอฟ เค เจ็ด อ่ะ ท่อมันจะออกตรง
ต้องดูรถระดับซุปเปอร์สตาร์นะเว้ยนี่รองเท้าใครอ่ะ
ตรงออกมา
ทำไมทะเบียนไม่ใส่ครับ
เออ
ตลอต้องเข้านะครับขนส่งทางบกต้องมาแล้วนะครับ
มันก็จะไม่มียางอะไหล่ไง
ตื่นขึ้น
ใช่
อ้าวแล้วแล้วทำไงอ่ะ
เขาล้อเม็ดเม็ดอาร์คตรงนี้ครับด้านข้างทั้งหมดเนี่ยเนี่ยที่เราเห็นน่ะ
โอ้ทำเป็นล้านเลยนะทำอย่างนี้นะ
กันไปร้านมันตัดเลย
ผมทำตั้งแต่น่าจะเป็นเดือนแรกที่รถออกมา
เดือนแรกที่รถออกมาผมก็เริ่มทำแบบนี้เลยโชว์โชว์ขิงขิง
<laughs> เนี่ยเห็นไหมมึงก็รู้
น้ำท่วมไงน้ำท่วมไง
เฮ้ยยังซึมอยู่เลยยัง
เออจริงจริงจริงมีหลุมอะไรแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่ทำแบบนี้
สองหมื่นบาท
เพื่อท่อ
ท่อออกกลาง
เพื่ออยากเป็นท่อออกกลาง
ใช่
ไม่มีวิธีอื่นใช่ไหม
มันมีครับมันมีคนทำท่อออกกลางแต่ก็
เดินอ้อม
ต้องเดินเดินไม่ได้เดินอ้อมเดินอ้อมก็หนึ่งอย่างแล้วก็เดินตรงแล้วก็มันจะเป็นจงอยอย่างเงี้ยที่เขาฮิตกัน
เดินต่ำ เดินไปตัวยู
เต่างอย
ท่อมันก็จะเป็นแบบเพื่อหลบหลุมยางอะไรขึ้นมาแล้วจะเป็นอย่างนี้
พอมองเข้าไปจากตูดมันจะเห็นท่อมันลอดมาไง
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เวลาใครชนแล้วมันจะดังดึงออกไง เนี่ยรถกูเนี่ยดีๆเนี่ย
เฮ้ย แป้ง
ทรายออกมาสร้างบ้านได้หลังแล้วมั้งเนี่ย
ท่อเสียงของอะไร
ของโปรเดเกอร์ครับ
โปรเดเกอร์โปรเดเกอร์พี่นาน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 
พี่นายเป็นคนทำให้ พี่นายเป็นคนทำให้
หางหลังของอะไร
เจ เอส Racing ครับ
เจ ไอ ซี มันต่างยังไงฟังเขาขิงฟังเขาขิง
มันคือตรงรุ่น
ตรงรุ่นของ เอฟ เค
ใช่ครับก็มันจะ
เนี่ยพอกูเดินใกล้มึงก็เดินหนีกูเนี่ยไม่ได้มึงไม่มีไม้
<laughs> คืออันเนี้ยคร่าวๆก็คือว่าจะเป็นแบบอันแรกในเอเชีย
อ่า
กูจะถามอยู่แล้วกูจะถามอยู่แล้ว
อันแรก ขิงอีกแล้วขิงอีกแล้ว
มันไม่ได้ขิงมันรู้สึกแปลกๆอะ
อันแรกในเอเชีย
ใช่ครับใช่ครับ
ใครเขาบอกมา
คนสั่งเขาบอกมา
กูเป็นคนขายกูก็พูดอย่างนั้น
เดี๋ยวขึ้นหน้าพี่ออฟเลยนะพี่ออฟเป็นคนบอกมา
กี่บาทนะ
หกหมื่นห้าพันบาท
ข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะ ซุ้มยางอะไหล่ตัดความแข็งแรงหาย
อ่า
หูลากหลังไม่มี
อ่า
ลากตรงนี้เลยนี่แล้วก็ดึง
<laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโก้
ที่นับเล่นๆเนี่ยแสนแล้วนะของแต่งเนี่ย
เออ
ยังไม่เดินไม่ถึงไหนนะแสนแล้วนะ
นี่ไม่ใช่เจ้าของช่องนะ
เออ
ไอ้เจ้าของช่องไม่ได้ใช้ของมือสองของ
ตัวเจ้าของช่อง
ผมจะบอกว่า
อันแรกในประเทศอันแรกในเอเชีย
ไม่พี่ไม่ได้รวยคือจะบอกว่ามันได้อานิสงส์มาจาก
กูไม่ได้บอกมึงรวย
<laughs> เนี่ยใครเอาพี่หยินเข้าเหรอเนี่ย
กูพี่ละ
อยู่
ไม่บอกมึงอาจจะโง่
จริงจริงจริงอันนี้จริงจริงตอนนี้มีงานในประเทศ
<laughs> เออ ใช่ ก็จะมีประมาณสองสามอันสามสามอันน่าจะได้
สองสามอันในประเทศซึ่งก็เป็นอันนี้อันแท้อันเดียว
ใช่ครับ
ซึ่งทุกคนทุกคน
ที่เหลือก็ออกลูกออกหลานหมด
ได้ยินมาทุกคนได้ยินมาหมดว่า
อันแรกในเอเชีย
อันนั้น
ใช่ เจ เอส ก็คืออะไรไอจอย
เออ
จอยกับเฮียแสง จอยแสงเลสซิ่งนี่ไงกันชนหลังนี่มีอะไรเพิ่มเติมไหม
เออ เออ กันชนหลังนี่ก็คือเป็นผมทำเป็นตัว minor change ครับมันจะมีอย่างนี้เห็นปะ
ถ้า minor change แล้วเป็นอย่างนี้อย่ามี คือบ้านเราตัว minor change ก็เป็นอย่างนี้
ใช่ครับถูกต้อง
มีใครติดบ้างไง
มีมีครับมี
มีคนติดแต่ไม่มีใครเป็นอย่างนี้
<laughs>
อ่าล้อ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 ของอะไร
ล้อของเวสปอร์ต
ล้อกี่บาทอ่าแต่ไหนก็ถามราคานะพี่ดิน
อ่าล้ออะไร
ล้อกี่บาทอ่ะอ่าก็ราคาขายประมาณอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ใช่สเปคมันก็จะเป็น สิบแปด เก้า เอาสามสอง
เฮ้ยตรงรุ่นเลยเดี๋ยวเขายืมกันเลย
เฮ้ยได้ดิ <laughs> จริงเหรอตรงรุ่นเลยเหรอ
เออ เออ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 
เออเนี่ยสิบแปด เก้า เอาสามสองทั้งหมด
อ่ากระจกข้างอ่ะ
สี่ลูก ครับ กระจกข้างเป็นคาสแควร์
อ๋อเขาสแควร์
โอ้ กูขี้เกียจปรับเลยโถ่เอ้ย
ก็ให้ท่านผู้ชมดูว่าเวลามีรถมอเตอร์ไซค์มากระแทกเนี่ยหักแน่แต่ถ้าเกิดว่าคุณจอดในซอยแคบๆคุณจะพับคุณพับได้แค่นี้
เออ โอ้โหเนี่ยมันหลวมเพราะมึงเลยเนี่ย
มันมีวิธี mark ไหมทำไมเราไม่แต้มทาสีปึ๊ด
เออว่า mark mark จุดได้
ใช่ไหมเหมือนเหมือนในหัวน็อตอะเหมือนหัวน็อตอะ
เออ
เคมานี่ก็ได้ มึงไงนะมาได้จุดละ คู่อะไร
กระจกหน้าอ่าสองหมื่นห้าพันบาทครับ
แม่งแสนกว่าจะสองแสนแล้วนะ จะสองแสนแล้วนะเบรกอะเบรก
เบรกเป็นของ เจ เอส Racing เบรก
เบรกพร้อมจาน
ผมได้มาใน ญี่ปุ่นเป็นมือสองนะครับเพราะตัวคาลิเปอร์เดียวห้าหมื่นบาท
คาลิปเปอร์คู่ละห้าหมื่นมือสองญี่ปุ่น
มือสองนะ
โอ้ดูข้างหลัง
เออรีวิวคันนี้ดีกว่าวะ
โอ้โหแย่งซีนเลยสัตว์แย่งซีนเลยแย่งซีนเลย
เขารู้ไหมเนี่ยว่าเรารีวิว เอฟเค
เขาเขาเขาไม่รู้หรอก
อยู่อ่ะ เขาไม่รู้เหรอ
แต่เขาเท่ใช่ไหมได้ป่ะ
รถเขาเท่มากเลยอ่ะ
โอ้โหเขามาขโมยซีนเลยอ่ะเบรกห้าหมื่นจ้าเท่าไหร่
จานเนี่ยเอ่อได้สปอนเซอร์มาจากทิศออฟ
ทิศออสที่ทำเบรกให้ให้พวกเรา
ถูกต้องเขาเขาสปอนเซอร์ให้เขาทำให้ตามสเปคที่เราต้องการแต่ว่าที่ราคาก็ทำอยู่ประมาณอยู่สองหมื่นกว่าบาทครับ
อ่าทำเบรกให้พวกเรา อ่า สองหมื่นก็เจ็ดหมื่นแล้วนะ
ใช่
เจ็ดหมื่นแล้วนะไม่รวมผ้าเบรกแปดหมื่นนะสองแสนแล้ว
กว่า
สองแสนกว่าแล้วรถล้านสองล้านล้านสี่แล้ว
เออ
ล้านสี่ดูภายในต่อไหม เบาะ Recaro เอ เอส เอ็ม เป็นหลังแข็ง
เป็นรูบี้
ลูบี้คืออะไรวะ
คือเอ่อ Recaro เนี่ยจะทำเป็นแบบพวกเบาะ limited เยอะมากครับจะเป็น ไอ เอส สิบเอ็ด
เอ เอส เอ็ม นี่ก็ limited แล้วนะ
ใช่แต่อันนี้ก็คือเป็นรุ่นของมันคือเขาเรียกว่ารูบี้
เอ เอส เอ็ม คือสำนักแต่งที่ขายเป็นตัวแทนขายเบาะ Recaro
ใช่
อ่าฮะ
แล้วในบริษัทเขาเนี่ยจะเป็น unique
เอาไปโมยที่เหรอ
เป็น unique มากไว้พี่
ใช่
อ่าฮะ
คือกำแพงที่เขาขายเบาะ Recaro เขาจะทำเป็นกำแพงสูงแล้วมีเบาะวางเต็มเลยและ เอ เอส เอ็ม คือชื่อสำนักของ Recaro เนี่ย
ใช่ครับมีจะขาย
คือ Recaro เป็นเป็นคนทำเบาะ เอ เอสเอ็ม
อ่าฮะ
คือตัวแทนจำหน่ายอารมณ์ประมาณนี้
แค่ปักเหรอหรือว่าทำอย่างอื่นอีกหรือทำอย่างอื่น
ใช่ครับ
อาจจะมีแค่ได้ได้
ดีไซน์โถพี่
นี่อาจจะมีพี่ดินมาที่ดินเพราะพี่ดินเขาไม่ค่อยอินเรื่องรถแต่งไงเขาจะถามตรงๆอ่ะ
เออใช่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 อ่า
แล้วนี่คือจะมีไว้ทำไมบอกคุณนี้เท่าไหร่
เบาะคู่นี้ได้มาตอนนั้นประมาณแปดหมื่น
ฮะ
หมื่น ข้างละสี่หมื่น ไม่รวมรางนะรางอีกตัวละ
รายหมื่นกว่าบาทครับ
ราง
ทำงานอะไร
หมื่นประมาณหมื่นหมื่นสี่
ข้างละหมื่นกว่าบาท
ทำงานอะไรเนี่ย
ทำอยู่เร็วยันเงาเลยพี่
บอกก็แสนแล้วของแต่งมันสามแสนแล้วเห็นแค่นี้
คือยอดดูเลวยันเงาก็ไม่ได้เยอะขนาดจะซื้อของพวกนี้ได้นะเว้ย
กูต้องให้สรรพากรตรวจสอบ
พวกมึงทำรายการพวกมึงทำรายการ
เออ เนี่ยมึงยิ่งพูดเนี่ยพี่ดินแม่งก็ยิ่งคิด
เออ เออ
พี่ดินบอกยี่ทำไมค่าตัดกูน้อยยังวะ <laughs> ผมอะไรอีกผมอะไรอีก
มึงแสนกูก็ขึ้นแล้วล่ะ
<laughs> ผมอะไรอีก
พวงอะไรจะเป็นของ เจ เอส
อีกแล้ว เจ เอส
อ่าอันนี้จะเป็นคอถอดและอันนี้จะเป็น paddle shift ของ Workwell ครับ
นี่คือหนึ่งชิ้นแรก
อ่า
ชิ้นที่สองคือคอเสริมก็คือคอไอ
อ่า
paddle shift work bell ชิ้นที่สามคือคอถอด
ใช่ ใช่
มันแยกออกเป็นสามชิ้นเวลาถอดธรรมดาถ้าจะเห็นเป็นที่ดึงแล้วมีเดือยกด
อ่า อ่า
แล้วก็กดไอ้แหวนให้มาทับทับทับเดือยแล้วก็ออกได้แต่อันนี้คือดึงงี้
ดึงออกมา
อืม
แล้วก็หมุนหมุนไปทางซ้าย
ดึงงี้ อย่างงี้แล้วก็หมุนไปจับพวงมาลัยให้แน่นแล้วก็หมุนไปทางซ้ายอย่างงี้
นะฮะ
นี่
อ่าฮะ
แล้วก็ดึงพวงมาลัยออก
อ่าฮะ
อ่าพวงมาลัยเท่าไหร่นะ
พวงมาลัยประมาณหมื่นสี่
พวงมาลัยหมื่นสี่น็อตชุดนี้พันห้า
อ๋ออันนี้ช็อตนี้พันห้า
คอถอดนี้เท่าไหร่
หมื่นห้า
คอถอดหมื่นห้าสามหมื่น
อ๋อรวมเซตอ่าฮะ
อ่า
paddle shift เท่าไหร่
หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าไอคอชิ้นแรกเท่าไหร่
อืม ประมาณสี่พัน
สี่หมื่นเก้าแล้ว
อืม
หมดเนี่ยสี่หมื่นเก้าไฟหลังคามันยังแต่ง
เป็นของ Honda เอส
Honda Access
ใช่
มันพิเศษยังไง
คือมันจะมีไฟเป็นสาม step เห็นไหมจะมีสีฟ้า
สีฟ้าอ่าเป็นเป็น light room
ใช่ครับ และไอตัวหลักๆของมันก็เป็นเนี่ยสีขาวที่เราเปิดอยู่แล้วตรงกลางอ่าตัวลองกดเดี๋ยวตรงกลางมันจะมีดวงเล็กอ่ะอีกหนึ่งดวงใช่
อ่า ดวงเล็กอ๋อดวงเล็กเอาไว้แบบเป็นแผนที่ไงเอาไว้ดู
ใช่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 ห้าพัน
เฮีย ไฟเฮียห้าพัน
ห้าพันนี่มือสองนะของใหม่อยู่ประมาณหกพันห้า
โอ้ กระจกมองหลัง
ก็ซูมปกติ
ประมาณหกเจ็ดพัน
ใช่ประมาณหกเจ็ดพัน
นี่คืออะไร
มันจะเป็นค้ำครับเพื่ออ่าตรงรุ่นของตัว เอฟ เค กับ เอฟ ซี เป็นของคัสโก คุสโกเออคุสโก
คุสโกอ่ะเฮ้ยจริงๆอ่านอ่านไม่ผิดไทยอ่านคัสโกได้แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ย
เออ ใช่
ก็อ่านว่าคุสโก
คุสโกอันนี้
ค้ำเสาบี
ใช่สามบี
ให้ตัวถังไม่บิด
ถูกต้องครับแถมตัว
เท่าไหร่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 
ก็เขาขายอยู่หมื่นห้าตัวเนี้ย
โชคอีกอ่ะ โชคเท่าไหร่
เอ๊ะสกิด
เออโชคอ่ะ
โชค โชคจะเป็นของ อาร์ เอส อาร์ Sport I
ท็อปสุดแล้วของไอ
ใช่ท็อปสุด
เอส อาร์
ก็ท็อปสุดในรุ่นของ Sport I
เท่าไหร่
ห้าหมื่นห้า
อืมเน็ตแม่โชคมันยังห้าหมื่นห้าเลย ท่อเท่าไหร่ มอเตอร์แต่เนี่ยทั้งเส้น
ท่อท่อ ก็พี่พี่พี่หนันกับสปอนเซอร์ให้เขาท่ออยู่ราวๆสองหมื่นกว่าบาท
จะห้าแสนแล้ว
โอ้
นี่แล้วก็ค้ำเจสหน้าหลังเลยนะ
ทำ เจ เอส หน้าหลังเท่าไหร่
แปดพัน
หลัง
หลังเจ็ดพันห้า
แล้วเนี่ย
อันนี้สปอนเซอร์จาก เอ็กซ์ โอ อันนี้สปอนเซอร์
ทำไมสปอนเซอร์เท่าไหร่
ก็ได้จะมีประมาณสี่ห้าพันหม้อน้ำหม้อน้ำเป็น
พอน้ำอะไร
เป็นหม้อน้ำของบล็อก
เท่าไหร่
เอ่อเก้าพันบาท
อินเตอร์
อินเตอร์ของเกตดี้
เท่าไหร่
สองหมื่นกว่าบาท
พี่ห้าแสนกว่า
เออห้ากว่าแล้ว
ล้านเจ็ดมึงเคยคิดไหมว่าซื้อ เอส สองพันเท่กว่าไอ้เหี้ย
กูไม่คิดจ้ะ
จริงป่ะพี่
ไม่เปลี่ยนนี่วะ
นี่
สั่งแล้ว
ไม่ได้กี่บาทพี่
สี่หมื่นห้า
น่าจะหมื่นแปด
ไม่อันนี้คือฝาเดิมแต่ฝาฝา
อ่า
เจ เอส ก็
ฝาที่คุณสั่งมาเท่าไหร่
มันเป็นไฟเบอร์
อ่า
ห้าหมื่นห้าพันบาท ไฟเบอร์ผมผมมองว่า
มึงทำเหี้ยอะไรในงานเนี่ย ไอสัตว์
<laughs> ไม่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 โอ้โห
กู กูหัวหน้าช่องนะไอ้เหี้ยกูยังไม่มีตังค์เท่ามึงเลยมันแต่งรถไปเกือบสองล้านมันยังซื้อ ซี วี สองคันแล้วเมียเงินเดือนแสนกว่าให้เมียเอาออกอีก
สี่
ไอ้ผลไม้มึงใส่อะไรไปวะ
ก็น่าจะเป็นสารสารเสพติดชนิดนึงพี่
ถามจริง
ขายดิ
มันเอาเงินจากไหนมาแต่งรถวะสรรพากรเชิญนะฮะเข้าได้ฮะช่วงนี้
บ้ามันก็มีแบบที่ยังไม่ได้จ่ายมั่งเงินสดเงินผ่อนอะไรพวกนี้
ไม่แต่จะบอกแต่จะบอกพี่ดินว่าเขาเรียกว่าการแต่งรถเป็นอย่างนี้ไงพี่ดินเช่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้แบบมาวันหนึ่งแล้วแบบทุกอย่างสี่ห้าแสนลงตู้มแล้วจบไง
ใช่ผมไม่มีผมไม่มี
มันมันมันคันนี้เป็นเจ้าของมากี่ปีแล้ว
สองปีสองปีกว่าครับ
ในสองปีมันทีละนิดทีละนิดทีละนิดที
ใช่
ไม่มันสั่งตูมเดียวแต่ของมันรอแค่นั้นแหละ
ละนิดเข้าไป
พี่อะรู้อีกแล้วเนี่ย
จริงผมสาพูดให้มัน
อุตส่าห์แก้ตัวให้มันดีๆโอ้โห
หวานหวานพูดให้มันชัดเจนอยู่
เครื่องต้องเปลี่ยนไหม
จริงๆอ่ะเครื่องอ่ะมันมันมันแรงอยู่แล้วพี่คือในความคิดที่แวบหนึ่งเลยนะที่อยากได้สุดก็คือเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาเอฟเคเจ็ด
เอฟเค เจ็ด
ที่เป็นเกียร์ธรรมดาแต่เกียร์ธรรมดาลูกสองแสนเกียร์ที่
ใช่
Honda ให้มากับเกียร์ธรรมดาเปลี่ยนกันยังไงเกียร์ออโต้อะเร็วกว่าเกียร์ธรรมดาที่มือเข้าแน่นอน
อืม
อ่าอ่าแต่ว่าอรรถรสในการขับนิ้วกระดิกหรือจะเอาทั้งท่อนแขนมันมันแล้วแต่คนชอบละ
ใช่
มีคนขอซื้อยัง
ยังไม่มีพี่แต่ว่าลิ้นหน้าผมทำมาแล้วก็มาขึ้นโมแล้วก็ขาย
โฆษณาโฆษณาตัดออกไปเต้ตัดอ นี่ตัดออกไปเลย
พี่พี่พี่เน้นๆหน่อยนะแล้วก็ขายตอนนี้ขายได้อยู่ก็หลายชุดอยู่
แต่พี่โก้พี่สงสัยว่าคนอื่นเขาแปลงเป็น เอฟ เค แปด กันหมดว่าต้องไปแบบสุดทำไมถึงแปลงเป็น เอฟ เค เจ็ด
เออเขาแปลง
เออ
เอฟ เค แปดคือ Type R
อ่าฮะ
Type R มันจะอ้วนๆหน่อย
ใช่
ทำไมไม่แปลงไป Type R เพราะเราไม่ใช่ Type R
ถูกต้อง
แล้วเวลาไม่รู้จะทำ Type R ไปทำไม
ถูกผมมองว่าคุณแต่งให้ตายไงคุณก็ไม่ใช่ Type R
โอ่งนะ
ใช่ครับ
เออ
คือมันมันจะบอกว่าไงพี่
แต่มึงทำยังไงก็ไม่ใช่ เอฟ เค เจ็ด นะ
ใช่ผมก็แบบมีแนวทางมันก็ไม่ได้ เอฟ เค เจ็ด แต่ผมก็แค่แบบว่า
แต่รูปโฉมเจ็ดกับสี่
รูปโฉมอ่ะมันเจ็ดสี่มันรวมกันใช่
อ่ามันมันเหมือนกัน
หรือตอนนี้ก็พูดอย่างนี้ไปก่อน
พี่ดีคิดเหมือนผมไหม สุดท้ายอ่ะ ผมว่าการแต่งรถอ่ะผมว่าเชษมี character เป็นของตัวเองนะ ถ้าพี่ดินมองมองมองเอฟ
อ่าอ่าอ่าอย่างที่บอกอ่า
เค คันอื่นมันจะ
อ่าอ่า
pattern ใกล้ๆกันโอเคของเชษอาจจะไม่ได้หนีหนีเขาแบบอย่างนี้นะแต่ของ
อ่าฮะ
อ่า
เชษอาจจะมีกระจังที่ที่กูชอบของกูแบบนี้
อ่า
กูมีลิ้นที่กูคิดเอง
อ่า
กูไม่ได้ใส่ล้อลายยอดนิยมยี่ห้อแบรนด์ยอดนิยมกูกูฉีกมาเป็นแบรนด์รองของญี่ปุ่น
อ่า อ่า ใช่
กูยังคลั่งในสำนัก เจ เอส เพราะเขาเป็น ซี เอ็น เจ เอส ใน Honda Jazz คือเขามีจุดยืนไงแต่มันมี character นะผมว่ารถคันนี้คือขับไปไหนคนก็จะแบบว่าเฮ้ยรถเชษ รถพี่เชษรถพี่เชษ
อืม
เอ็ก โอ รถพี่เชษไก่ทองฟุตอะไรอย่างนี้ไง รถ Street Doc เลวยันเงาแต่ขายสองล้านสอง
<laughs> โอ้โห
สองล้านสองขายป่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ว่าปิดทุกดิวเลย
อาถามจริงๆถามสองล้านสองถ้าเกิดท่านผู้ชมดูอยู่มีคนบ้าๆข้างๆเนี่ย
ไปตั้งแต่สองล้านแล้วโก้
สองล้านถ้วนเอาไปเลย
จะมีใครบ้ามาซื้อ
สองสองล้านแถม
มึงได้เล่นภูของแต่งมาทั้งหมดแล้ว
มึงอย่าไปว่าพี่ที่เขามามัดจำคันนั้นน่ะ เขาซื้อง่ายนะมึงเจอคนอย่างนี้ไม่ปวดหัวเลยนะ
จริงเหรอ
ใครอยากรู้ประวัติพี่เชษก็ไปศึกษาเอาแล้วกันเดี๋ยวใน Honda ก็จะลงด้วยใช่ไหม อิชูอะไรอ่ะคันนี้ก็ลงด้วย
คันนี้ใช่ใช่ได้รับเกียรติ
ใน เอ็ก โอ Auto Sport เล่มพิเศษคือเล่มมันเล่มสุดท้ายแล้ว
นี่ออกออกอะไรบ้างเนี่ย
เราไม่ต้องรู้ว่าออกอะไรเราสุดท้าย
เราสุดท้าย
เราไม่ต้องรู้ว่าเขาออกอะไรแต่เราเราเราที่สุดท้าย
อ๋อ
เออมีมี
น่าน้อยใจ
เราไปที่สุดท้าย
ไม่ได้ไม่โถไม่ได้ที่แต่
เราเหลือเหลือเดย์แล้วอ่ะพี่
ไม่ใช่
เหลือเดย์จากคนอื่น
เขาขอ
อะไร
ไม่ใช่กูเนี่ย
เหลือพวกกูขอพี่ดินขอ
ก็มานี่ไงนี่ไง
ให้ติดทำลิ้นให้ติดทำนู่นให้ติดทำนี่ทำไม
ได้เลย เออเวอร์ชันมากกว่านี้
โกโก้ต้องลองขับอะต้องลองซัดไหม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองซัดเดี๋ยวผมไปลองซัด
มึงนั่งไม่ได้หรอกเบาะมันเล็ก
มัน มันได้แหละ เบาะพี่เลคาโล
อ่า
อีกถ้าตัวใหญ่นั่งเขาแตกเนี่ยเลิกใช้เหอะชนก็ตายแล้วไอ้บ้าเดี๋ยวพี่ดินพักผ่อนก่อนไหนการลองละ
อ่า
ใช่
ความดันขึ้น พี่ขอบคุณมากไปนั่งก่อนพี่
<laughs> ขอบคุณครับพี่
ไปนั่งก่อนพี่ไปนั่งก่อน
โอ
อาจจะขึ้นรถไปล้องกัน มึงเข้าใจปะกูเอารถมึงมารีวิวอ่ะมึงต้องเติมน้ำทำไมมึงไม่เตรียมพร้อมวะ
เออ จะได้รู้กันเวลาว่ารถกูเติมน้ำมันอะไร
แล้วมึงดูรถเนี่ยรถโรลลิ่งก็อยู่นั่นก็วนอยู่นั่นอ่ะ
ปวด
รถโรลลิ่งเขาก็ปวดหัวทำไมไม่ทำอะไรให้มันเรียบร้อย
สงสารบอกกูหน่อยเถอะโง่
เนี่ยกูระเบิดไซส์มึงแล้ว
แต่ขายไม่ได้ก็เพราะมึงเนี่ยแหละ
มึงต้องดีใจว่าคนตัวใหญ่อย่างเงี้ยนั่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะซื้อเบาะรุ่นนี้ของเชษได้เลยนะครับผมระเบิดเบาะให้แล้วถ้ากูนั่งแล้วเบาะแตกเนี่ยมึงเลิกใช้เลคาโล่ไปเลยเฮีย
ใช่
แสดงว่าแม่งใช้งานไม่ได้แล้ว
ถูกต้อง <sighs>
รถเราแท้ๆมึงให้เพจอื่นไปรีวิวไอ้เหี้ยเติมมานะ
อ่า
เดี๋ยวขอลองเลยได้ไหม
ได้ดิ
ขอแบบพนองซองก็ได้ปะ
ติดใจอยากขายวัวซื้อ เอฟ เค แล้วกันแค่นี้แหละ
จ้างงานได้นะครับจ้างงานได้ใครอยากได้ภาพนิ่งสวยๆใครอยากได้อะไรก็จ้างน้องผมไปได้น้องอัพน้องอัพ
อ่า ใช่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 
อ่าจ้างนะช่วงนี้ว่างงานมึงเอาแขนออกที่เกะกะ
เออเออเหรอ ใช้ดี นี่ใช้เอสแล้วด้วยเมื่อกี้ไม่ใช้มันรอให้เติมน้ำมันเต็มอย่างนั้นไม่ค่อยใช้
เดี๋ยวเว้ย
อย่าให้มองหน้ารถติดมึงจะแรงไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเราอยู่ในเกะเราเข้าช่องไข่ปลา
อะไรแค่บอกเฮ้ยดูดิ
มึงอย่ามาดูดิกูไม่ทำเส้นทึบกูอยู่ในช่องไข่ปลา
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ว่าอะไร
แต่เนี่ยของจริง
เนี่ยโอ้โห
พวงมาลัยแบบในอ่ะแต่อีกสักพักก็จะเงาละ
ใช่
จะถูกไปเรื่อยๆทำไงให้ด้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแต่มันมีวิธีนะ ถ้าใช่มันมีวิธีคุณคุณคุณรู้ว่า
ทำไงทำไงทำไง ทำกระดาษทราย
ไม่ใช่
ทำไง
ยางลบเนี่ย ยางลบดินสออ่ะ
เออ
คุณฝนเลยถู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 แล้วมันจะกลับมาได้เหมือนเดิม
เออ เหรอแต่เกเอสกูไม่ใช้ได้ปะ
ใช่ ทำไม
แม่งนวง
เออ
รถคุณโช้คไม่โช้คไม่กระด้างนะรถคุณวิ่งดีเลยใช้งานได้แต่ติดอย่างนึงมันเตี้ย
มันเตี้ยท่านเอง
หน้ามันยาว
ใช่
overhang มันมันมันยาวมากอะลงเนินตามห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวเงี้ยลงไม่ได้ กล้าพูดเลยไปเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ได้คันนี้
ง่ายๆคือจอดไว้บ้านแหละไม่ต้องขับดีกว่า
โธ่ ยิ่งทำ
โอเคโอเคไป
จริงๆไม่ทำปลดเร็ววะทำลิ้นหน้าแบบปลดเร็วอะ
เนี่ยตอนมึงรีวิวรถมึงมึงไม่ขยี้อย่างเงี้ยพอรถกูมึงขยี้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ได้
กูมาลองรถกู
ไปลองรถแกก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียท้องน้อยเลยเมื่อกี้อ่ะ อือหือ ไอ้เหี้ย
เอาเล็กเหลี่ยม
โอ้โห รถกูไม่ได้ทำเครื่องมันเครื่องเดิม กูทำสวยงามกูไม่ได้ทำมาบอก
กูหากูหาไอ้ตูนอ่ะเขาเล็งเหลี่ยม ไอ้ตูนไม่รู้ช่องนี้แน่
เอ้ย
ไอ้ตูนไม่เห็นกูมองขวาไง
โอ้โห
เฮ้ยขับดีขับดีรถคุณช่วงล่างดีคุณใช้กล่องอะไร
ใช่ เอาฟาเทคเด
เอออัลฟาเทคอัลฟาเทค่
ใช
ใส่กล่องอัลฟาเทคไปใบใบหนึ่งนะครับก็จะตอบสนองแรงพี่อูจูน
ใช่ ถูกต้อง
พี่อูเป็นคนจูนเลยพี่อูจูนไปก็ เบอร์เบอร์ไปเรื่อยเบอร์เบอร์ไปเรื่อยอ่าก็จูนไป
<laughs> เออ
สักกี่ม้าแล้วตอนนี้
ตอนนี้มันอยู่ประมาณสองร้อยสองร้อยหก
โอ้ยโดนเยอะโดนเยอะโดนอีโวเยอะ
อีโวเท่าไหร่อีโวเท่าไหร่
สามร้อยหกสิบ
โอ้โห
กว่าโอ้โห
รถกูวิ่งสิบสี่อ่ะ
สิบสี่
สิบสี่สองต้องมีอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
วันนั้นก็ยกยกอยู่อ่ะพวงมาลัยก็มีปลดนะครับสำหรับคนตัวใหญ่ลงไม่ได้มี Honda X ตรงนี้ใช่ไหมที่คุณบอก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม รถคุณโอเคแอร์เย็นเป็นเพราะ
นะเมื่อกี้ที่พี่เชษ ไปนี่ที่เกาะข้างหลัง
ถูกใจเลยอาเจนอาเจนถูกจังเลยครับเงี้ยใช่ไหมคันนี้คือ เอฟ เค ที่สวยอันดับหนึ่งในใจผม
โอ้ขอบคุณครับ
สำหรับผมนะสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้
อ่า อ่าฮะ
สำหรับผมผมว่าการแนวแนวทางการแต่งของคุณคือเป็นตัวตนคุณดี ไม่ได้ถมของไม่ได้อะไรเยอะเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่มีและมีแนวทางอย่างชัดเจนว่าผมชอบ
ใช่
เจ เอส Racing ตั้งแต่ Honda Jazz ของคุณ
ใช่ครับ
จนวันนี้มา เอฟ เค คุณก็ยังชอบ
ใช่ครับ
เจ เอส Racing อยู่ไม่เหมือนคนบางคนเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่
อ่า โดยไม่มีแนวทางของตัวเอง
เออเปลี่ยน
มันไม่ชัดเจนไง
มันมันใช่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เปลี่ยนล้ออ่าเดี๋ยวโรตีฟอร์มเดี๋ยวสักแป๊บนึงก็ขายโรตีฟอร์ม
ไหนก็เปลี่ยนไง อ่าอ่าอ่า
อ่าขายไปใส่อย่างอื่น
ทำไปเรื่อยไง
อ่า
อ่า
แต่ตอนซื้อก็บอกเขาว่าขอราคาพิเศษเพราะว่าเอาไปใช้เองแล้วเดี๋ยวก็ขาย
อ่า ใช่ อ่า
อ่าแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็มาแบบไม่ไม่ได้ว่ะอ่าแล้วก็ชวนคนอื่นเล่นต้นไม้ชวนคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยแนวทางไม่มีเดี๋ยวถุงลมเดี๋ยวไม่ถุงลมเดี๋ยวอะไรไปเรื่อยๆอยากจะเตี้ยแต่ก็กลัวขี่ไม่ได้
เออ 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 แต่ไม่กล้า เออเอ้ยคุณรู้จักคนนี้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้คุ้นๆมันมัน
ไม่รู้คุ้นนะ
เออ
แต่ก็ไม่รู้ใช่ป่ะ
ส่งท้ายก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองขับ คือเครื่องยนต์ไม่ได้พูดถึงนะก็ standard ผมผมตี
ใช่เพราะผมใช่
standard สู้น้องๆไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน
สู้น้องๆที่เร็วๆไม่ได้นะครับแต่จำโซนเสื้อขาวนั้นไว้
สงสารนะ อ่า
คนนี้เราต้องรวมพลังกันไว้
เออไง
เราอาจจะแตกในแตกในกันพวกเรา
ใช่ เออ
เห็นเห็นอย่างนั้นนะ
เออ
โคตรห้าวเลยนะเดี๋ยวเขาเขาเสร็จเราจะรีวิวกันเขาเป็นเจ้าของ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ชุดแต่ง
ไม่
Top Fuel
ใช่แล้วท้าไปทั่วเลยนะ
แล้วแล้วท้าไปทั่วเลยนะบอกตรงนะเทคโนโลยีเก้าสอง เก้าสามอ่ะมันจะมาสู้ระบบเกียร์ระบบแบบนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยเคไม่ธรรมดา
ไอ้นี่แม่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจับมือพันธมิตรก่อนจับมือพันธมิตรก่อนโอเค
นี่
มันมันแดก
เราอยากกินโรตี
เข้าใจว่า พวกเครื่องอาบังอ่ะ เครื่องอาบัง
ฮึมมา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 ฮึมมาป้ามามา
จะแดกให้เลี้ยวเลยคิดว่าเป็นหัวหน้าแล้วยิ่งใหญ่อะ
เออ
Top Fuel จะคันแรกคันสุดท้ายอะไรกูจะแดกให้กระเด้งเลยมึงดูนู่นมึงดูนู่น
นี่นี่เป็นไง
นู่นจอดรอคำรามอยู่นู่นรถครอบครัวขนพ่อขนแม่ได้
ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรมีชื่อรถปะ
ไอ้ไข่ขาว
ไอ้ไข่ขาวเอาผมว่าผมมีนะชื่ออะไรวะ
ของชื่ออะไรชื่ออะไร
ถั่วแดงถั่วแดง
อ๋อน้องถั่วแดงน้องไข่ขาวแล้วก็คุณอ่ะแล้วคุณอ่ะ
น้องถั่วแดง แล้วคุณชื่ออะไร
ไอ้โฟกคุณอ่ะ
พวกคุณอ้าวคิดไม่ทัน
เนี่ยแล้วก็ไปซื้อแพนแดมมาอีกคันหนึ่ง
เออ
สีม่วงนี่ก็จะจะจะซุ่มมาแดกพวกเราไงแต่เชื่อกูเฮ้อะให้มันทำไปเลย
เออเออ ได้ ไม่ได้หรอก
กระแทกสองไม่หลับเอาตีมาถีบหน้ากูเลย
อ่า
เออ
ชิวๆบอกเลย
เดี๋ยวเรารีวิวรถพี่ตูอีกอีกคันหนึ่ง
ใช่รอเสร็จก่อน
อ่า ไหนๆก็วันนี้ขอบคุณพี่เชษมาก
ขอบคุณครับ
ที่เอารถมาเรารีวิวขอบคุณน้องตูนด้วยที่โดดงานบริษัทฝากถึงคุณเบียร์พงษ์ด้วยลางาน
ขอบคุณครับ ครับ เนี่ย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 เห็นไหมเราเราถ่ายวันเสาร์วันนี้วันเสาร์
เสาเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงดูวันนี้
ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ เอาเหรอไอ้เหี้ยแหมโกหกไม่ได้
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ